ร้องขอความเป็นธรรมนะคะไปขอความช่วยเหลือผ่านทางคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งค่ะเธอเองไปจับได้ว่าสามีแอบไปมีผู้หญิงคนอื่นบุกตาม GPS ไปถึงคอนโดแล้วภาพที่เห็นมันบาดตาบาดใจค่ะขนาดเห็นเขาอยู่กันในห้องนอน
ค่ะ
ทางสามียังบอกว่าไม่มีอะไรกันขณะที่ฝ่ายหญิงซึ่งเป็นสาวดาวติ๊กตอกบอกว่ารู้ทั้งรู้ว่าฝ่ายชายมีครอบครัวแล้วแต่ฉันรักของฉัน
อืม อ๋อ
มันหักห้ามใจไม่ได้ให้ดูคลิปภาพเหตุการณ์วันที่ 2 มกราคมค่ะทางภรรยาหลวงเดินทางไปที่คอนโดแล้วได้เห็นภาพนี้
ไม่ล็อกห้องเลยเหรอ
โอ้ยจูน
มาเข้ามาเข้ามา
ได้ อย่า
ไหนบอกไม่เป็นเมียน้อยเขาอ่ะ กอดกันกลมเลย
เออก็ไม่ยัง
ไม่ก็พร้อมจ่ายไม่ใช่หรอ คุณกวาง คุณผู้บริหาร
พอพอ พอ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 อ่ะพอพอ
เอาโทรศัพท์มา
เออเดี๋ยวโทรศัพท์
อ่ะ โอ้โหสุดยอดเลย
พอเอาปิดห้อง
พี่เอาถ่ายท่าหน้าคนสวยดิ เอามันต้องถึงศาล
เอาโทร
เอาไป
พอแล้วพอแล้วจูนพอ
อ้าวแล้วทำไมตอนทำไม่คิดอ่ะ
เออเข้าใจกันนะ
อ่ะเข้าใจมึง
อ่ะได้คุยเอา
อ่ะก็คุยเรียกมันมาคุย
เออเอา
อ่ะเรียกมันมาคุย
อ่ะ
อ่ะคุยกูไม่ทำอะไรปิดห้อง
เรียกคุย
มาค่ะคุณกวาง
อ่ะปิดก่อนแล้วอ่ะคุย
อ่ะออกมาค่ะ คุณจะยังไง
เอาโทรศัพท์มา เออเดี๋ยวคุยเดี๋ยวนี้เรา แต่
เสร็จแล้ว
ไม่
มันไม่ได้ได้ไงมันกอดมึงกลมดิกเลย
ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยคุณยังนี้
ถือ
มาแป๊บนึง
เขาพร้อมจ่ายก็พร้อมจ่ายก็เจอกันที่
ท่านผู้ชมและตาลคิดว่าเขาจะคุยกันรู้เรื่องไหมคะ
อืมค่ะ คงคุยกันไม่ได้แล้วล่ะค่ะแต่ว่าภาพมันฟ้องแบบนี้
ผู้กำกับเวทีของเราถึงขนาดร้องโอ้โหเจออย่างนี้เลยเหรอ ทางสาวที่นอนอยู่บนเตียงร้องกรี๊ดเสียงดังเลยหลังจากที่คุณจูนเมียหลวงเปิดประตูเข้าไป
จะเลี่ยงยังไง
ไม่ล็อกห้องเลย
คุณจูนตามไปหลังจากที่เห็น GPS ไปโผล่ที่คอนโดแห่งหนึ่งย่านลาดกระบังค่ะแล้วเปิดเข้าไปก็เจอภาพแบบนี้
ไหนบอกไม่เป็นเมียน้อยเขาอ่ะ
ทั้งคู่อยู่ใต้ผ้าห่ม
กอดกันกลมเลย
กอดกันกลมเลยคุณจูนบอก
ไม่ก็พร้อมจ่ายไม่ใช่หรอ
ขณะที่ฝ่ายชายเองก็พยายามจะดันทางคุณจูนออกมาบอกว่าเดี๋ยวออกไปคุยเดี๋ยวออกไปคุย แล้วทางคุณจูนก็พยายามเรียกให้ผู้หญิงที่นอนอยู่บนเตียงออกมาคุยว่าจะเอายังไงกันแน่
เอาถ่าย
ทีมข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์เดินทางไปคุยกับคุณจูนวัย 29 ปีค่ะเล่าเหตุการณ์บอกว่าเธอรู้จักกับเนสซึ่งเป็นสามีเมื่อปี 66 สามีมีอาชีพขับรถไรเดอร์เป็นรถเก๋งรู้จัก ก็เพราะว่าตอนนั้นเธอเรียกรถผ่านแอปจะไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านลาดกระบัง หลังจากเรียกรถของทางเนสมาพอส่งเธอเสร็จเนสก็ขอแลกไลน์แล้วหลังจากนั้นหายการติดต่อไปค่ะ
ค่ะ
จนอยู่มาวันหนึ่งเธอต้องการจะเรียกรถเพื่อไปเที่ยวกับเพื่อนก็เลยนึกขึ้นได้ถึงเนสเลยทักไปหาเนสแล้วให้เนสมารับเนสบริการดีทุกอย่างหลังจากวันนั้นก็เริ่มพูดคุยกันเรื่อยมาแล้วก็ตัดสินใจคบกันเป็นแฟนตอนนั้นฝ่ายชายมีปัญหาเรื่องค่างวดรถค่างวดบ้านแล้วก็ทักไปหาแฟนเก่าเพื่อจะขอยืมเงินทางจูนบอกว่าก็ตัดปัญหานะก็ออกค่างวดรถออกค่าเช่าบ้านให้เพื่อที่ฝ่ายชายจะได้ไม่ต้องไปติดต่อกับแฟนเก่าอีกแล้วฝ่ายชายก็ยินดีจะเลิกยุ่งกับแฟนเก่าแล้วมาคบกับเธอแบบจริงจัง คบได้ประมาณ 2-3 เดือนค่ะก็พากันไปจดทะเบียนสมรสหลังจากนั้นไม่นานจูนตั้งท้อง แต่จูนบอกว่าฝ่ายชายไม่ได้มีสีหน้าท่าทางดีใจเลยยิ่งมารู้ว่าเธอท้องลูกชายเพราะว่าก่อนหน้านี้เนสเคยบอกกับเธอว่าอยากได้ลูกสาวแต่อ้าวไม่เป็นไรได้ลูกชายก็ยังดูแลยังเอาใจใส่ทุกอย่างก็ยังปกติจนเธอท้องได้5 เดือนฝ่ายชายเริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปเธอแอบไปดูโทรศัพท์ของสามีพบว่ามีการคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าแพมเป็นครูสอนภาษาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งคุยกันผ่านทางอินสตาแกรมพอเธอถามสามีสามีก็ไม่พูดไม่ตอบอะไรเธอตัดสินใจทักไปเลยจุนทักไปคุยกับครูแพม ครูแพมยอมรับว่าคุยกับเนสจริงแต่ครูแพมอ้างว่าไม่รู้ว่าเนสมีเมียมีลูกแล้วหลังจากนั้นครูแพมยอมที่จะเลิกคุยกับเนส ต่อมาเธอมาจับได้อีกหลังจากครูแพมมาจับได้ว่าสามีไปมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งชื่อว่านกเป็นเพื่อนร่วมงานของสามีเธอเคยเจอผู้หญิงคนนี้ด้วยในงานเลี้ยงของบริษัทแวบแรกที่เห็นต่อมเอ๊ะเกิดขึ้น
อืม
จูนบอกว่าจูนสงสัยเลยว่านกต้องมีอะไรบางอย่างกับสามีของเธอแน่ จนมาความลับแตกก็คือนกก็มีสามีอยู่แล้วแล้วสามีของนกจับได้ว่านกแอบมาคุยกับเนสซึ่งเป็นสามีของจูน ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอท้อง8 เดือนนะคะใกล้จะคลอดท้องแก่เต็มทีเสียใจมากแต่สุดท้ายนกก็เลือกที่จะเลิกยุ่งกับเนสแล้วกลับไปหาสามีตัวเองเพราะฉะนั้นเคสนี้ก็จบไปครูแพมจบนกจบ
ค่ะ อา แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยยังมีต่ออีกนะคะพี่หมวยคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเธอบอกมาจับได้เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วค่ะช่วงนั้นคือวันที่12นะคะเธอไปเห็นคอมเมนต์ข้อความของสามีค่ะคอมเมนต์ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อกวาง กวางคนนี้เป็นสาวดาวติ๊กตอกนะคะคือเธอเนี่ยไปสะกิดใจเพราะว่าไม่ได้คอมเมนต์อยู่แค่คลิปเดียวนะคะคือสามีคอมเมนต์ทุกคลิปกดหัวใจทุกรูปเธอก็เลยแปลกใจค่ะก็เลยเอามือถือสามีเนี่ยไปเช็คปรากฏว่าสามีเนี่ยรอบนี้แอบไปคุยกับสาวดาวติ๊กตอกรายนี้นะคะแล้วก็คุยกันมานานแล้วค่ะแล้วมีวิดีโอคอลหากันด้วยหึงหวงกันคิดถึงกันเธอก็เคยพยายามถามสามีแต่สามีก็ปิดปากเงียบนะคะไม่ตอบอะไรสักคำบอกว่าเพื่อนเพื่อนใน TikTok ไม่มีอะไรอย่ามากล่าวหากันลอยๆถ้าจะจับผิดเนี่ยสามีบอกต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาต้องจับให้ได้คาเตียงฝ่ายชายถึงจะยอมรับค่ะ และหลังจากนั้นนะคะเธอก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยไปปรึกษาเพื่อนเพื่อนก็แนะนำดีนะคะบอกให้ใจเย็นๆก่อนแล้วค่อยๆเก็บข้อมูลหลักฐานไปเรื่อยๆเธอก็ทำตามนั้นนะคะจนเธอเนี่ยไปเจอรูปในมือถือของสามีค่ะไปเจอว่าผู้หญิงคนนี้อยู่คอนโดที่ไหนเลขห้องเบอร์อะไรจนกระทั่ง2 มกราคมที่ผ่านมานะคะเธอก็เลยตาม GPS ของสามีปรากฏว่า GPS ไปขึ้นที่คอนโดนี้ล่ะค่ะเธอก็เลยตัดสินใจพาเพื่อนไปตามหาสามีที่คอนโดขึ้นไปที่ห้องนะคะจนจับได้คาหนังคาเขาจริงๆตามคลิปนี้ค่ะคือจะเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยเธอก็ค่อนข้างมีสตินะคะ เนี่ยค่ะ แต่ประตูเนี่ยเปิดอยู่พอดีแล้วเธอก็เลยส่งสัญญาณให้เพื่อนเนี่ยตามไปนะคะเพื่อนก็ถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็ได้หลักฐานเต็มๆเนี่ยแหละค่ะที่อยู่ด้วยกันนะคะ
มาเข้ามาเข้ามา
ทางผู้หญิงดาวติ๊กตอกคนนี้เห็นเธอเปิดประตูเข้าไปก็ตกใจค่ะ
กรี๊ดเสียงดังเลย
เนี่ยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เอาผ้าห่มมาคลุมตัวเอง
ซึ่งหลังจากที่ไปเจอกัน3คนแบบนี้นะคะเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเธอบอกว่าสาวติ๊กตอกขอปิดห้องคุยกับเธอ2คนแล้วก็ยอมรับนะคะบอกว่ารู้มาตลอดว่าฝ่ายชายเนี่ยมีลูกมีเมียแล้วแต่ใจมันรักจึงหักห้ามใจไม่ไหว แล้วก็ตีหน้าเศร้าโผล่เข้ามากอดเธอทำเหมือนว่ารู้สึกผิดค่ะซึ่งเธอก็เลยบอกว่าให้เลิกยุ่งกับสามีเธอแต่สุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าวันที่5 มกราคมที่ผ่านมาค่ะสาวดาวติ๊กตอกคนนี้ไปแจ้งความเอาผิดเธอ ข้อหาบุกรุกยามวิกาลนะคะโดยที่สามีของเธอเนี่ย ไปเป็นพยานให้ด้วย เนี่ยค่ะเท่ากับว่าเธอเนี่ยถูกฟ้องด้วยนะคะ ช้ำขนาดไหน
เพราะว่าคุณเป็นชู้กันเนาะแล้วไปเอากันถึงที่เลยก็แล้วแต่
ผมแสดงการเป็นเพื่อนอยู่แล้ว
ไม่ได้เพื่อนค่ะเพื่อนกันไม่กอดกันกลมเนาะ
พยานอยู่นี่
หลักฐานเราแน่นอยู่แล้ว
หลักฐาน แน่นหลักฐานเอามาเลยไม่มีการเปลือยกายทางนู้นเขามีทนายอยู่แล้ว
แน่น เตรียมค่ะเตรียมทนายถ้าเก่งก็เอาเลยค่ะ
เขาเตรียมอยู่แล้ว
เอาค่ะไม่เป็นไรค่ะ
จัดมา
ได้ค่ะได้
จัดมาเลยจ้า
ได้ค่ะปากเก่งทั้งคู่เลยไหนบอกเลิกติดต่อกันแล้วก็ยังติดต่อกันอยู่นี่
เอ้า เลิกติดต่ออยู่แล้ว
ก็
เลิกติดต่อแล้ว
ยังมีหน้าละลื่นหน้านั่นก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ
เอ้า เลิกติดต่อมันจบกันแล้วครับแต่ทางนี้เขาบอกว่าไม่ต้องไปทำไม่ต้องแจ้งไม่ต้องอะไร มันคงไม่ทำอะไรหรอกกูอุตส่าห์จะมาคุยกับมึงเรื่องนี้แต่มึงไม่คุยกับกู
รู้ เดี๋ยวมาคุย ไม่ทำไมต้องคุยอ่ะ
เอ้าก็คือไม่คุยใช่ไหม
คุยเรื่องอะไรบุกรุกก็แจ้งไปบุกรุกแค่นั้นเอง
เอ้า โอเคตามนั้น
เพราะมันเป็นเมียน้อยนะ เพื่อนอะไรนอนกอดกันกลมคลิปก็มีค่ะ
เดี๋ยว ตอนแรกเขาจะแจ้งบุกรุกกูก็เลยว่าไม่ต้องไปแจ้งไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้น
คุณจะเอาอะไรบุกรุก เขาแจ้งไปแล้วให้เขาแจ้งไปไม่เป็นไรค่ะ
ก็ตามนั้น
ให้เขาแจ้งไปเลย
ก็จะให้เขาดำเนินการต่อ
ให้เชิญเลยค่ะคุณเป็นพยานให้เขาก็คุณก็เชิญไปเลยค่ะไม่ว่ากันพยานฉันก็แน่นเหมือนกัน
โอเค มาเลยครับ
ค่ะคุณไม่ต้องเก่งค่ะ
มาเลย
ไม่ต้องเก่งค่ะไม่ต้องเก่ง
บ๊ายบายลูก
เธอเองช้ำใจนะคะเหตุการณ์ในวันที่ 2 มกราคมถูกทาง สาวชู้แจ้งเธอข้อหาบุกรุกแล้วสามีจะไปเป็นพยานให้ฝั่งชู้ด้วย
ค่ะ
คุณจูนบอกว่าเธอเครียดมากค่ะเคยคิดสั้นถึงขนาดอยากจบชีวิตด้วย คือไม่อยากอยู่แล้วอยากจบชีวิตทั้งชีวิตตัวเองและชีวิตของลูกแต่ว่าโชคดีที่เพื่อนเข้ามาห้ามทันเธอเองไม่รู้จะทำยังไงนะคะตัดสินใจขอความช่วยเหลือกับคุณต้นอ้อ ปรากฏว่าพอแม่สามีรู้เรื่องว่าเธอไปหาคุณต้นอ้อแม่สามีไม่พอใจที่เธอพยายามทำแบบนี้แล้วก็พูดเกลี้ยกล่อมเธอค่ะบอกว่าไม่ต้องฟ้องร้องไม่ต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตได้ไหมลูกแม่ไม่ดีเองถ้าลูกแม่จะมีไทยปล่อยเขาไปเถอะเดี๋ยวแม่จะไปเรียกเงินค่าเสียหายจากสาวดาวติ๊กตอกมาให้จูนเองเดี๋ยวแม่เรียกมาให้100,000แลกกันละกันจูนอย่าไปออกข่าวอะไรมากมายจะได้ไม่ต้องมีการฟ้องร้องดำเนินคดีกันทางคุณจูนบอกว่าเธอหมดหนทางนะคะเธอเองในฐานะภรรยาหลวงอยากจะฟ้องชู้อยากจะฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรตอนนี้ลูกอายุได้แค่8 เดือนลูกชายน่ารักมากด้วย
ค่ะ
ฟังเสียงคุณจูนค่ะ
เขาเรื่อยๆหนูที่หนูได้ไปแอดเขาอ่ะเพราะว่าแฟนหนูอ่ะเม้นแปลกๆแล้วเม้นบ่อยเขาพูดกับหนูขึ้นมาคำหนึ่งว่าในรถนะคะถ้าจะจับเขาให้ได้อ่ะต้องจับให้ได้คาเตียงนะตอนที่มีอะไรกันเขาว่าอย่างนี้พี่ว่าเขาพูดเป็นลางไหมแล้วตกเย็นหนูก็เห็น GPS เขาไปอยู่ที่ตึกเนี้ยหนูก็เลยตามไปก็เจออย่างในคลิปเลยก็หน้าตาดีนี่การศึกษาก็ดี ไม่มีผัวเป็นของตัวเองเหรอหนูหันเหลือบไปเห็นนะรูปผัวเขาอ่ะเขารีบเอาลงเลยนะแล้วเขาก็เหมือนจะทำตีหน้าเศร้าอย่างเงี้ยพี่ขอโทษเขาพูดอย่างนี้ พี่รู้ทุกอย่างพี่รู้มาตลอดพี่รู้ว่าเธอจดทะเบียนกับเขาพี่รู้ว่ามีลูกกันแล้วทำไมพี่ไม่เลิกยุ่งอ่ะพี่รักเขาพี่มารักผัวหนูได้ยังไงนี่ผัวหนู อยากจะฟ้องหย่าแล้วก็ฟ้องชู้ผู้หญิงเขายังลง TikTok หน้าละลื่นอยู่นะหนูอยากให้เขารับผิดชอบค่าเลี้ยงดูด้วยเพราะเขาเคยพูดว่าเหมือนภรรยาเขาคนแรกที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสเขาพูดมาว่าผู้หญิงอะพลาดมันนะไม่ได้จดทะเบียนสมรสมันก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรเวลาหนูทะเลาะกับเขาหนูก็บอกเดี๋ยวกูจะฟ้องหย่ามึงฟ้องค่าเลี้ยงดูลูกถ้ามันไม่มีให้จะทำอะไรมันได้ ค่าเลี้ยงดูนะเขาพูดมาอย่างนี้
ความช้ำใจของคุณจูนนะคะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ค่ะ
ลูกกำลังน่ารักเลย8 เดือน
โอ้ แต่เธอก็ใจเด็ดนะคะแล้วก็ตอนที่พาเพื่อนไปก็คือต้องการจะไปหาหลักฐานเนี่ยแหละค่ะเพราะก่อนหน้านี้ก็เจอสามีตัวเองท้าทายด้วยนะคะว่าให้มีหลักฐาน เนี่ยค่ะ
ต้องจับได้คาเตียงเท่านั้นถึงจะ ยอมรับว่ามีอะไร ค่ะ
ทีนี้เนี่ย จำนนด้วยหลักฐานนะคะแต่ว่าเรื่องราวเนี่ยดันไม่จบค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าดาวติ๊กตอกคนนี้ ฟ้องเธออีกข้อหาบุกรุกยามวิกาล เนี่ยนะคะเรื่องราวของเธอส่วนเรื่องราว